ณบ้านแสนสุขแห่งหนึ่งหนูอ้อยอาศัยอยู่กับแม่สองคนเช้าวันหนึ่งหนูอ้อยไปโรงเรียนหนูอ้อยตื่นแต่เชา้าอ้อยไม่กินข้าวแล้วจะได้ไปโรงเรียนไม่กินค่ะแม่อ้อยเตรียมขนมนไว้ในกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวอ้อยไปโรงเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะอ้อยกินแต่ขนมระวังปวดท้องนะลูกค่ะแม่อ้อยเดินทางไปโรงเรียนพ่อถึงโรงเรียนอ้อยเจอเพื่อนอ้าวหนูก้อยมากินขนมเร็วมาเร็วมาเร็วอ้าวหนูอ้อยมาๆหมมา,มา,มาะกินขนมกันวันนี้อ้อยเอาขนมมาเยอะแยะเลยอยู่นในกระเป๋าข้างหลังไหนดูซิ อา้าเจอแล้วนั่งลงนั่งลงยังมีขนมอีกเยอะแยะเลยนะมีแกะตกแล้วก็น้ำมัดลมหนูอ้อยและเพื่อนนั่งกินขนมกันอย่างอร่อยอร่อยเลิกเรียนแม่มารับอ้อยกลับบ้านสวัสดีค่ะ,คะมารับหนูอ้อยค่ะเรียกหนูอ้อยให้หน่อยค่ะหนูอ้อยหนูอ้อยคุณแม่มารับแล้ว เย้ค yeah! ุณแม่มารับแล้วนี่ค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะคุณครูอ้อยและแม่เดินทางกลับบ้านระหว่างมื้อเย็นอ้อยกินข้าวลูกอ้ํออยจรงเลยค่ะเฮ้ยลูกข่าวลูก าวด่วนเย็นนี้พบพฤติกรรมการบริโภคอาหารว่างและขนมของเด็กเสี่ยงต่อโรคอ้วนซึ่งนิยมบริโภคขนมซองที่มีแป้งและไขมันปริมาณมากโดยบริโภคเฉลี่ยว,วันละ3-4ครั้งส่วนเครื่องดื่มที่นิยมบริโภคมากที่สุดคือน้ำอัดลมและพบว่าเด็กรับประทานข้าวน้อยนอกจากจะทำให้เกิดโรคอ้วนยังจะทำให้ฟันผุปวดท้องเพราะรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ร่างกายจเจริญเติบโตไม่เต็มที่ขอบคุณค่ะเห็นไหมลูกกินแต่ขนมไม่กินข้าวระวังจะเป็นเหมือนในข่าวนะลูกอ้อยยิ้มแต่ไม่สนใจพร้อมกับกินขนมต่อตกดึก ปวดท้องจังโอ้ยปวดท้องจังทำไงดีโอ้ยเป็นไรลูกปวดท้องค่ะแม่ไม่รู้เป็นอะไรปวดท้องจังเลยคะ่ะป้าป้า,ปาไปหาคุณหมอกันลูกแม่พาอ้อยไปหาหมอ ดีค่ะคุณหมอเป็นอะไรมาตาร้องไห้มาเชียวปวดท้องค่ะคุณหมอไม่รู้เป็นอะไรไหนคุณหมอขอตรวจท้องหน่อยสิคะ <c oughs> เดี๋ยวหนูอ้อยขึ้นไปนอนบนเตียงเลยนะคะ,ค,ะคุณหมอ <c oughs> คุณหมอขอตรวจอีกรอบนะคะ <c oughs> อ๋อ หนูอ้อยรู้ไหมทำไมห,หนูอ้อยถึงปวดท้องไม่รู้ค่ะคุณหมอเพราะหนูอ้อยรับประทานขนมมากเกินไปทำให้ปวดท้องหนูอ้อยควรรับประทานข้าวทุกมือ้อและกินขนมให้น้อยลงค่ะทานผักและออกกำลังกายอย่างสม่าเสมอนะคะค่ะคุณหมอ ขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะต่อไปนี้หนูอ้อยจะกินข้าวให้ครบทุกมือ้อและจะกินขนมให้น้อยลงแม่พาหนูอ้อยกลับบ้านหลังจากนั้นหนูอ้อยก็ทำตามที่หมอบอกหนูอ้อยก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง